อุ้ยโอ้โหแตกอีกแล้ว สวัสดีครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Escape from Duckov นะครับผมเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดนะครับ แล้ว ทำไมเราไม่มีหน้า <laughs> น้องเป็ดเราไม่มีหน้า เฮ้ยมีอะไรน้องหมาเหรอ <laughs> มีน้องหมาด้วย ทำอะไรไม่ได้ครับคลิกขวาแล้วก็เล็งนะ อันนี้มีอะไรด้วยครับกระจกนะ สวัสดี นี่คือความฝันของคุณ คุณยังจำได้ไหมว่าคุณมีลักษณะอย่างไร มาทางนี้สิ โอเคครับผมต้องบอกคุณผู้ชมตรงนี้ด้วยนิดนึงนะฮะลืมบอกคือผมใช้มอดแปลไทยด้วยนะเพื่อ ได้มีอรรถรสในการเล่นนะครับ <laughs> โอเคครับผมไปลุยกันต่อดีกว่า กด F นะครับ แต่งหน้านะโอเคครับผมคุณผู้ชมเรียบร้อยฮะน้องเป็ดของเราฮะไม่รู้จะไปสู้หรือไปเตะบอลกันแน่นะ <laughs> โอเคครับผมไปเริ่มต้นกันเลยนะโอเคครับผมมาเริ่มต้นกันเลยฮะไปเปิดประตูใบนี้นะ เข้าสู่การเอาชีวิตรอดครับผมโอเคครับผมคุณผู้ชมมาเหมือนเราอยู่ในคุกนะครับตรงนี้มีบอกด้วยนะว่า W เดินนะฮะ มีอะไรไหมอ่ะไม่มีอะไรให้เก็บนะ โอเคเหมือนจะต้องไปทางนี้นะครับเพราะว่ามันมีลูกศรพาไปนะ โอ้ติดนะติด ล็อก กด F เรามีปืนแล้วฮะ โอเคครับผม มา มีเป็นเนตด้วยนะ เล็งได้ไหมเอ้ยเล็งได้นี่ไงครับเล็งได้อยู่แล้วก็ตรงนี้กด ไม่มีอะไรครับตรงนี้ เข้าไม่ได้ฮะเดี๋ยวเราไปทางนี้ดูนะเอ้ยมันไม่ใช่อันเดียวกันเหรอทำไมมันไม่รวมกันนะครับคุณผู้ชม อ๋อแต่เลือดไม่เต็มนะ เลือดไม่เต็มครับ เราสามารถเอาไปคีย์ลัดได้ปะนี่ไงได้อยู่ เลข3โอเค คือมาเพิ่งมาบอกให้เอ้ยตรงนั้นมีของครับเข้าไปไงอ่ะ อ๋อนี่ไงนี่ไงเข้าได้อยู่ มีอะไรอุ้ยมีปืน มีความแรงไหม นี่ไง โอเคไป ชักแม็กรอดีกว่า เดี๋ยวแม่งพลาดอีก <laughs> เมื่อกี้กะจะยิงเอ้ยเดี๋ยว เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาดิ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  อุ้ยเอ้ยเดี๋ยว เอ้ยผมเลือดออกว่ะอุ้ยเดี๋ยว ผมเลือดออกเลือดออก อะไรเราอะไรเรา โอ้ยมีเมื่อกี้มีรีของให้ดูด้วยนะ ไม่ได้ปืนมาอีกแล้วอ่ะ ผมว่าปืนนี้นะเพราะว่าแรงกว่าฮะ แว่นตาเรามีแล้ว โอ้โหคือแบบ ก็เจ็บอะ โอเคผมมีอะไรให้ฟาร์มไหม มีกระสุนนะ เอามาครับอันนี้ damage 14เท่ากันนะผมไม่เอามันเท่ากันอันนี้ เอาออกเลยดีกว่าผมว่ามันอันเก่าอ่ะ อันนี้มันลด <laughs> เสื้อเกราะตอนนี้ลดแล้วออกไปส่วนปืนนี้ damage ตีเท่าไหร่ damage 12อันนี้ damage 11น้อยไปฮะแต่ว่า อ๋อเลือดเราหมดแล้วดิ ซวยแล้วนะ คือเราโอ้โหต้องดูดีๆนะบางทีเรามองไม่เห็นเว้ยคุณผู้ชม บางทีเรามองไม่เห็นเราก็ คือมันไม่ได้ขึ้นมาบอกอะว่า อันนี้วิ่งได้ครับวิ่งได้ โอเคไปข้างนอกกันดีกว่านะ เราออกมาข้างนอกกันนะครับ โอ้โหมันหล่อจังวะ <laughs> ใส่แว่นตาโคตรหล่อเลย โอเคครับผมมันมี stamina ด้วยนะเราต้องดูดีๆครับ ปะ ไปไหนเนี่ย ต้องถามก่อนว่าไปไหน มีที่หลบภัยตรงนี้นะ <laughs> เฮ้ย ให้หลบเหรอ อ้าวเอาชีวิตรอดฮะ44นี่สนุกนะสนุกครับคุณผู้ชมสนุกอยู่นะเอาเรื่องอยู่นะ โอเคครับผมกลับมาบ้าน <laughs> ไม่มีเพลงฟังด้วย อันนี้สร้างของได้ครับแล้วก็โอเคครับผมมันมีห้องให้ด้วยนะน่าจะเอาไว้สำหรับ เอ้ย มีที่ขายของนะครับ <laughs> เฮ้ยในที่สุดคุณก็ตื่นแล้วอ่ะ เนื่องจากคุณเพิ่งมาที่นี่นะดังนั้นมีบางสิ่งที่ผมต้องอธิบายคุณก่อน ฉันจะดูแลเรื่องโลจิสติกและก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับคุณเลย นี่คือโกดังคุณสามารถเก็บสิ่งของของคุณไว้ที่นี่ได้เลยนะ นี่ก็คือแผนก่อสร้างนะคุณสามารถสร้างหรือรื้อถอนสิ่งอำนวยความสะดวกได้จากที่นี่เลย นี่คือตู้ขายของอัตโนมัตินะไม่ได้มีสินค้าให้เลือกหลากหลายแต่คุณสามารถขายของที่นี่แอนที่ไม่ต้องการได้เลยนะ ค้นหาวัสดุที่เหมาะสมแล้วมาช่วยเพิ่มความสามารถของคุณเถอะแม้ว่ามันอาจจะต้องแลกมาด้วยต้นทุนเพียงเล็กน้อยก็ตามอ่ะนะ นี่ก็คือทางออกบังเกอร์คุณจะต้องออกไปจากที่นี่ ตอนนี้เราไม่มีชื่อของเรามากนักอะนะ ดังนั้นต้องจงนำกลับมาให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ก่อนจะออกเดินทางอย่าลืมว่าฉันมีภารกิจบางอย่างสำหรับคุณนะ โอเคครับผม ตอนนี้ตรงนี้น่าจะเป็นตู้เก็บของของเรานะ ซึ่งผมเก็บปืนตัวนี้ไว้ ตรงนี้ยังไม่เก็บครับเป็นกระสุน อันนี้น่าจะเป็นอาหาร น่าจะมีหลอดอาหารอยู่ใช่ไหม นี่ไง นี่ไง คุณผู้ชมเห็นข้างล่างไหม หลอดน้ำกับหลอด พลังงานนะครับ ส่วนตรงนี้เอาไว้สำหรับขายของหรือซื้อของ โอ้โห เอ้ย ปืนขายได้ 42 บาท ขายไหม อันนี้ไง นี่ไง กดขายได้ครับ โอ้โห แต่ของแพงมากครับ แพงจัดเลยอะ มีเงินอยู่ 42 อันนี้ 1,500 กระเป๋า แบนเนต แบนเนตยังซื้อไม่ได้อะ <laughs> เอาเรื่องฮะ ตัวนี้สำหรับสร้างของฮะ ถ้าเรามีของมาสร้าง แต่เราต้องการอะไรอะ ไม้เหรอ โอเคครับผม ไป ถ้างั้นเรารับภารกิจแล้วก็ ไปเริ่มกันดีกว่าครับผม ซึ่งภารกิจแรกนะฮะ คือต้องการสร้างโต๊ะทำงานครับผม แล้วก็รับมาเลย แล้วก็ภารกิจที่2ครับ คือฆ่าศัตรูให้ได้1คนครับผม แล้วก็สกัด สารสกัดจากการ ไอ้จาก Ground Zero นะครับ รับมาให้หมดนะ เราก็ไม่รู้หรอกคืออะไร รับมาก่อน <laughs> กระสุนน่าจะพออยู่นะ 81 ไม่พอก็ต้องพอแหละ มีเงินอยู่แค่เนี้ย 42 บาท จับรั่ว โอเคครับผม ตรงนี้คือที่ลง อันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ย รอสักครู่ หากคุณต้องการกลับมา คุณสามารถกลับมายังบังเกอร์ได้จากที่นี่นะ และถ้าอยู่ไกลออกไปอีกหน่อยอะนะ ก็หาควันสีเขียว มันจะพาคุณกลับมาด้วย เอาละ ไปกันเลย โอเคครับผม ก็คือให้เราหา ถ้าเราอยู่ไกลจากบังเกอร์ตรงนี้นะฮะ ก็คือให้เราหาควันสีเขียวนะครับ เพื่อที่จะกลับมานะ อ๋อ กด M โอเค กด M เพื่อที่จะ เขาเรียกว่าไงครับ เพื่อที่จะดูควันสีเขียวอยู่ทางนี้นะครับ ส่วนบังเกอร์เราอยู่ตรงนี้ ซึ่งเราต้องไปฟ้า โอ้โห โคตรเท่เลย <laughs> มีของ โอ้โห ปืน ขายได้ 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 อันนี้เอาไว้ขายครับ โอเค เดี๋ยวผมขอดูก่อน ไอ้ตรงนี้ก็น่าฟาร์มนะ ตรงนี้ก็ดี เราไปฟาร์มขวากันแล้วกันครับ เดี๋ยวเราต้องระวังดีๆนะ เพราะว่าเราจะเห็นแค่ไอ้ตรงที่ไฟเราสาดเท่านั้นน่ะ ที่เราโดนยิงใน เขาเรียกว่าไงครับ ที่เราโดนยิงอยู่ในใต้ที่เราโดนจับอะ คือเรามองไม่เห็นเว้ย มีอะไรไหมตรงนี้ มีของฮะ โอ้โห ได้ไม้ เอ้ย ไม้ ภารกิจเนี่ย โอ้โห บอกเลยว่ารวย ใช้คำว่ารวยฮะเฮ้ยตรงนี้คืออะไรอ่ะ แผนผังเหรอ แต่กระเป๋าน้อยมากเลยครับคุณผู้ชมต้องหาของไปขายเลยนะเอาจริงแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่มีหมา มีอะไรไหมมีฟักทองฮะ เอามาก่อน อ๋อหัวฟักทอง <laughs> ไม่เอาอ่ะ เอามาขายดีกว่าเอ้ยแต่มันบวกด้วยอ่ะ energy เอาก็ได้วะน้องหัวฟักทอง ตรงนี้มีอะไรครับอุ้ย damage เท่าเดิมแต่ว่าอันนี้ นี่ของดี กระเป๋า แล้วก็อันนี้ครับ กระสุน ส่วนอันนี้ damage มันน้อยอ่ะแต่เอามาขายได้นะ เดี๋ยวแยกไว้ข้างล่างแล้วกันเอามาขาย โอเคครับผมมา ตรงนี้มีอะไรหลอดไฟ มันไม่มีราคาบอกเนาะ <laughs> น่าจะมีราคาบอกหน่อยว่านี้เท่าไหร่อะไรเท่าไหร่อันนี้ต้องการไม้2นะตัดไม่ได้เหรอ ฝนตกครับผมคุณผู้ชมตอนนี้ ไป เข้าไปดูในบ้านนะ ยิงทิ้งได้ปะเนี่ย โอ้โหแม่งกล้ามเป็นมัดเลย มีใครอยู่บ้าง ฉันเห็นศักยภาพของคุณมากเลยนะลองมาเรียน ฉันดูไหม การฝึกร่างกายทำให้คุณแข็งแรงและฉลาดขึ้นนะ มาเลยอาจารย์เตรียมความท้าทายแรกของคุณไว้แล้ว อะไรครับเนี่ยน่าจะเป็นภารกิจนะ น่าว่าแล้ว ไม่ต้องหาไข่เมจี้อะดิ <laughs> เนี่ยเรามีแค่40เองนะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวลูกซอง เฮ้ยมีเบนเนตใหญ่ เอาอันนี้ออกเลย นี่ออกเลยแล้วก็เอานี่มาโอ้โห สุดจัดสุดจัด แล้วก็ตรงนี้มีอะไรครับ อุ้ยลูกซองฮะ พลาดไม่ได้ ของห้ามพลาดนะ แต่กระสุนนี้มัน ใส่ได้อยู่โอเคใส่ตัวนี้เอาครับเพราะว่ามันจะได้ ใช้แล้วหมดไปนะ <laughs> เดี๋ยวผมยังไม่ได้เก็บกระสุนลูกซองเลย ผมโอ้โห บอกเลยยิงไส้แตกอ่ะ อันนี้มันทางเก่านี่ใช่ไหมแต่ว่าเรามีตรงนี้ครับเราสร้างตรงนี้ได้ ได้ยินเสียงทางขวา อุ้ยโอ้โหโคตรเจ็บเลย ปืนสวยสวย นี่มีอะไรครับ มีไม้อุ้ยไม่มีที่เก็บไม้อีกเจริญ อ๋อฝากไว้กับน้องหมาได้นะ <laughs> น้องพี่ฝากหน่อยนะ เอาอะไรออกได้บ้างอะ โอ้ เอาหม้อออกแล้วกัน น่าจะไม่ใช้ผมว่าน็อตพวกเนี้ยมันเหมือนจะเป็นพวกเขาเรียกว่าไงครับคุณผู้ชมแบบ ตัวสำคัญในการ คราฟของอะตรงนี้เราอยู่ไหนอ๋อเราอยู่ทางนี้ละ เดี๋ยวเราไปทางขวามันใช้แล้วหมดเอ้ยใช้แล้วไม่หมดนี่นะอุ้ยใช้ได้เรื่อยๆเอ้ยดีนะดีนะ เดี๋ยวผมใช้กัน40แล้วอันนี้มันใกล้หมดแล้วครับเราก็เปลี่ยนไปตรงนี้ ความคิดที่ดี กระสุนเต็มฮะโอ้โหเสียดายว่ะ เสียดายเสียดาย เดี๋ยวเราเข้าไปฟาร์มในบ้านหลังนี้ใช่ไหมอือฮึ โอ้โหเฮ้ย ทำไมมึงรัวจังอะ <laughs> คือมึงรัวมากเลยอะนี่แมกกาซีน โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห อุ้ย อุ้ย เฮ้ยคุณผู้ชมแม่งระเบิด <laughs> ไม่ที่ฟาร์มมาทั้งหมด <laughs> ไปหมดแล้ว แม่งเอ้ยระเบิดเฉยเลยอ่ะ เซฟแค่ตัวนี้ไว้ <laughs> แล้วไม่มีของเลยนะเอาจริงไม่มีของอะไรแล้วอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ12 บาทนะหายไป มีอะไรให้ไหม <laughs> แม่งเอ้ย60 บาท เฮ้ยตัวนี้ขายแพงนะ เอ้ยเราซื้อแพงนะ300 กว่าพวกเนี้ย นี่500เฮ้ยเอามาขายนี่น่าจะรวยนะเนี่ย จริงๆแล้วนะเอาพวกเนี้ยมาขายเอ้ยนี่ไงไข่ โอ้โหไข่บ้าไข่บอย435ไข่ทำจากอะไรวะเนี่ย ไม้โอ้โหคือแบบ โอ้ต้องนอนแล้ว 4 ทุ่มแล้ว โอ้ <sighs> ระเบิดตายอะฮะประวัติจะซ้ำรอยเดิมไหม <laughs> เรื่องของเรื่องคือประวัติจะซ้ำรอยเดิมไหม เอ้ยมันมีเสียงยิงกันอยู่เฮ้ยคุณผู้ชมใช่ใช่ อันนี้จะอุ้ยเฮ้ย มีเสียงเท้า แป๊บนึงแป๊บนึง อุ้ยอุ้ยเห็นแล้วครับ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋ออยู่ข้างหลังเราอยู่ข้างหลังเรา เดี๋ยวประวัติซ้ำรอยเดิมไหมเนี่ย <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยโอ้โหแตกอีกแล้ว โคตรดุเลย ไม่โคตรดุเลยข้างในอ่ะ โอ้โห แม่งดุเอาเรื่องคุณผู้ชมดุเอาเรื่อง คือมีแต่คนมีปืนกลอ่ะเว้ย มีแต่คนมีปืนกลทั้งนั้นเลยอ่ะโอเคครับผมคุณผู้ชมเดี๋ยว part นี้ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผม part นี้คิดซะว่าเป็น part ศึกษานะครับลองเล่นด้วยกันนะ <laughs> แตกไป2เอ้ยมันโหดแต่ข้างในอ่ะแม่งมันมีแต่ปืนกลเว้ยเกาะเราไม่มีไง โอเคผมต้องขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับที่รับชมกันจนจบนะครับถ้าชอบหรือถูกใจยังไงฝากกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมถ้างั้นเอาไว้เจอใหม่ part หน้าครับเจอกันครับ